สวัสดีครับ พบกับพวกเรา JIB-TV ในวันนี้เนี่ยผมจะแนะนำ power supply นะครับ power supply ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นเหมือนโรงงานไฟฟ้านะครับ เป็นขุมพลังให้กับคอมพิวเตอร์ พี ซี Desktop ของคุณ ดีไม่ดีอยู่ที่ power supply เลยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้ครับผม Corsair อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ แปดสิบ plus Gold
J I B J I B.
Power Supply รุ่นนี้นะครับให้อุปกรณ์มาเต็มที่เลย สายทุกเส้นถอดได้จากตัว Power Supply เดี๋ยวผมให้ดูสายทีละเส้นเลย สายชุดแรกครับ อันนี้คือไฟเลี้ยงลงเมนบอร์ด ยี่สิบบวกสี่ pin ชุดนี้คือสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู ครับ เป็น สี่บวกสี่ pin หนึ่ง เส้น แล้วก็ แปด pin อีก หนึ่ง เส้น อันนี้คือสาย SATA Power นะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยมี สาม หัวให้มา สาม เส้น รวมเป็น เก้า หัว สายหัว Molex สี่ pin ครับ หนึ่ง เส้นมี สี่ หัวให้มา สอง เส้น รวมเป็น แปด หัว ชุดนี้ครับเป็นสายไฟเลี้ยงการ์ดจอนั่นเองนะครับ เป็น พี ซี ไอ Express หกบวกสอง pin หนึ่ง เส้นจะมี สอง หัวครับ มีทั้งหมด สาม เส้น รวมเป็น หก หัว สายแปลงนะครับจาก Molex สี่ pin เป็น mini Molex สี่ pin ครับให้มา สอง เส้น และสุดท้ายคือสาย Corsair Link ครับ เป็นฟังก์ชันพิเศษของ Power Supply ตัวนี้ สายทุกเส้นเป็นแบบ Flat Modular Cable ครับ ก็คือเป็นบางๆ แบนๆ แบบนี้ แล้วก็สามารถถอดได้จากตัว Power Supply นอกจากชุดสายที่ให้มานะครับ ยังมีอุปกรณ์ bundle ที่แถมมาด้วย อย่างแรกคือชิ้นนี้ครับ สาย เอ ซี Power หนึ่ง เส้น สาย cable tie สีดำอีก หนึ่ง ชุด สกรูสำหรับติดตั้งตัว power เข้ากับตัวเคสครับ ชุดคู่มือในการติดตั้งใช้งาน หนึ่ง ชุดครับ สุดท้ายเป็นสติกเกอร์โลโก้ Corsair ทีนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัว power เลย ตัว power supply นะครับ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ โทนสีดำ ด้านข้างจะมีบอกชื่อยี่ห้อนะครับ รุ่น อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ เหมือนกันทั้งสองฝั่ง อ่า มีพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ทำงานตามโหลดของมัน ถ้าเกิดโหลดน้อยนะครับ ไม่ถึงเนี่ยพัดลมไม่หมุน ตะแกรงที่ครอบอยู่ตรงนี้นะครับ กันสิ่งแปลกปลอมเข้าไป เป็นลายทางแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีวงกลมด้านในด้วย ด้านหลังของตัว power นะครับ มีช่องระบายความร้อน บอกชื่อรุ่นด้วยครับ อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ Switch on off โอเค แข็งมากนะครับ แบบนี้ถึงจะ work ช่องสำหรับ เอ ซี power ครับผม ด้านนี้ครับ เป็นด้านที่สำคัญของตัว power เหมือนกัน ก็คือปลั๊กสำหรับเชื่อมต่อกับสายไฟเลี้ยงต่างๆนะครับ ที่มันสามารถถอดได้ ปลั๊กแรกเลยครับ คือปลั๊กของ Corsair Link นะครับ สี่ pin หนึ่งหัวตรงนี้ ถัดมาสำหรับ SATA Power แล้วก็ Molex สี่ pin นะครับ มี ห้า หัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัดมาครับ ตรงนี้เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับ ของ ซี พี ยู ก็ได้นะครับ แล้วก็การ์ดจอก็ได้ สลับกันได้ครับ มี ห้า พอร์ตครับผม ด้านล่างก็จะเป็นสำหรับเมนบอร์ด ยี่สิบสี่ pin และสิ่งสุดท้ายเลยครับที่ต้องรู้กันเขาเรียกว่าค่าในการจ่ายไฟดูตรง label ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ ดูที่ไฟตัวแรกก่อนเลยครับ เป็น เอ ซี input เข้ามาที่ตัว power supply นะครับ ได้ตั้งแต่ ร้อย โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ สิบสอง แอมป์ หก แอมป์ นะครับ แล้วก็ สี่สิบเจ็ด เฮิรตซ์ถึง หกสิบสาม เฮิรตซ์ได้ทั่วโลกนะครับสำหรับการใช้งาน ถัดมาพอแปลงออกมาแล้วปุ๊บ ต้องดูตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยงบวก สามจุดสาม โวลต์ได้ ยี่สิบห้า แอมป์ ไฟเลี้ยงบวก ห้า โวลต์ครับ ได้ ยี่สิบห้า แอมป์ สองซอสนี้ครับ รวมกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่สามารถ peak ได้ ถัดมาครับ แหล่งสำคัญเลย ไฟบวก สิบสอง โวลต์ เจ็ดสิบจุดแปด แอมป์นะครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ โอ้โห เต็มที่จริงๆ แล้วก็ไฟเลี้ยงลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ศูนย์จุดแปด แอมป์ เก้าจุดหก วัตต์ สุดท้ายครับ ไฟบวก ห้า โวลต์ standby สาม แอมป์ สิบห้า วัตต์ ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า peak ได้แน่นอนที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ สำหรับ Corsair นะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำ power supply ออกมาแล้ว มีคุณภาพที่สูงเลยนะครับ ตัวนี้ แปดสิบ plus Gold อย่างที่บอกไปตอนแรกนะฮะ หลายๆคนได้ลองใช้กันแล้วนะครับ อยากให้บอกต่อเพื่อนๆด้วยว่ามันดียังไง ที่สำคัญครับ Corsair Link ตัวนี้รองรับแล้วนะครับ ไม่ว่าใครจะใช้เป็นตัวชุดน้ำของ ซี พี ยู พัดลมนะครับ รวมไปถึง power supply เนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อและดูค่าต่างๆได้ผ่านซอฟต์แวร์นะครับ ง่ายๆเลย อยากรู้ไฟเป็นเท่าไหร่นะครับ รอบพัดลมเท่าไหร่อะไรยังไง ดูได้จากซอฟต์แวร์ของ Corsair Link ตามนี้นะครับ ลองเช็คราคาดูครับ ตัวนี้ราคาไม่แพง ครึ่งหมื่นอ่าประมาณนี้แล้วกัน เช็คอัปเดตที่หน้าเว็บของเราได้ครับ ถ้าเกิดอยากจะซื้อเลยมาเลยครับ JIB ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน JIB ออนไลน์เราพร้อมจริงๆนะครับ สั่งซื้อจ่ายเงินของส่งถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทางก็ได้ จะรูดบัตรจ่ายเงินสดได้หมดครับ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้ตามสไตล์ JIB ออนไลน์ ฝากพวกเราด้วยครับ JIB ที วี ทุกๆสิ่งที่มีใน JIB จะจัดมาพรีวิวให้ได้ชมกันก่อน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
J I B J I B.